ถึงเวลาเหมาะสมแล้ว แดนวรเวชคุกเข่าขอแต่งงานแพทตี้อย่างโรแมนติก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหากันมานานสำหรับแดนวรเวชและแพทตี้อังศุมาลิน ได้คุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คบหากันมานานถึง สิบ ปีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าที่ผ่านมาผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันมากมาย โดยทั้งสองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว โดยหนุ่มแดนนั้นได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า แค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอ ก็เพียงพอแล้วหัวใจ ส่วนทางด้านสาวแพตตี้เองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเช่นเดียวกัน ระบุข้อความว่า ถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ย แฮชแท็กแต่งค่ะ และในเวลาต่อมาก็มีชาวเน็ตหลายคนได้เข้าแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ